ทุกคนครับ ผมดูหนังเรื่องนี้นอกจากจะโหดแล้ว ผมยังน้ำตาไหลด้วยครับ นี่คือหนังติดมัน Quick Review ครับ จะมารีวิวเรื่อง The Long Walk เกมเดินมรณะครับ The Long Walk เกมเดินมรณะเป็นหนังที่สร้างจากนวนิยายของสตีเฟนคิงฮะเป็นนักเขียนที่เรียกได้ว่ามีผลงานการดัดแปลงจากหนังสือกลายมาเป็นหนังเยอะที่สุดคนหนึ่งของโลก ผมว่าพูดไปยังไงก็ต้องรู้จัก ไม่ว่าจะเป็น The Green Mile The Shawshank Redemption สายสยองขวัญก็จะมี The Shining Pet Sematary Doctor Sleep แต่ว่า The Long Walk ความพิเศษของมันนะครับ นี่คือนวนิยายเรื่องแรก ที่สตีเฟนคิงเขียนครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องแรกที่แกตีพิมพ์ เป็นนวนิยายที่ถือกำเนิดขึ้นในยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ฮะณบริบทตอนนั้นน่ะมันเป็นนวนิยายที่มีนัยยะในการต่อต้านสงครามเวียดนาม แล้วกับในปี สองพันยี่สิบห้า ผ่านมาแล้ว สี่สิบห้าสิบ ปีเนี่ยบริบทของ The Long Walk ในยุคปัจจุบันมันยังเล่าแบบนั้นไหม เรื่องย่อครับ ในโลกอนาคตครับ สมัยรัฐฟาสซิสต์เนี่ยมันมีเผด็จการปกครองเกิดขึ้น เด็กหนุ่ม ห้าสิบ คนครับ สมัครใจกันมาเดินแข่งเกมเกมนี้ที่เรียกว่าเกม The Long Walk กติกา simple มากฮะเดินไปจนกระทั่งอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายอ่ะฟังอย่างนี้ดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไร ดูไม่ค่อยน่าตื่นเต้นตรงไหน แต่ถ้าระหว่างเดินที่คุณเดินไป มีรถทหาร มีปืนคอยจ่อ และความเร็วของคุณจะต้องห้ามลดต่ำกว่า สาม ไมล์ต่อชั่วโมง หมายถึงว่าคุณต้องเดินไปเรื่อย หยุดไม่ได้ พักไม่ได้ ไม่มีการพักกินข้าว ปวดฉี่คุณก็ต้องฉี่ ปวดขี้คุณก็ต้องขี้ หยุดเดินโดนเตือน เดินช้าโดนเตือน โดนเตือนครบ สาม ครั้ง คุณโดนยิง และที่สำคัญครับ มันไม่มีเส้นชัย ผู้ชนะนะฮะจะได้รับรางวัล เป็นคำขออะไรก็ได้ที่คุณปรารถนา ซึ่งคำขอนี้มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล พล็อตมัน simple ฮะ และเอาจริงๆแล้วตัว The Long Walk เอาจริงๆมันก็คือหนังตระกูล Survival Game Survival Game ก็อย่างเช่น Battle Royale เอ่อ Hunger Game หรือจะเป็นซีรีส์อย่าง Squid Game Alice in Borderland เพียงแต่ว่า The Long Walk ครับ ต้นฉบับมันถูกเขียนขึ้นเป็นนวนิยายเมื่อประมาณหลายปีที่แล้ว และกติกามัน simple มากๆ คือเดินอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายชนะ แต่ทีนี้ประเด็นก็คือหนังเรื่องนี้ฮะ จริงๆอ่ะสนใจหนังเรื่องนี้ตั้งแต่ตัวอย่างแล้ว รู้สึกว่าตัวอย่างมัน เฮ้ยมันคืออะไรวะ มันเดินเดินกันแล้วมันยังไงต่อวะ คือหนังมันถูกปูมาค่อนข้างคลุมเครือนิดนึงว่า เอ๊ะ โลกอันนี้มันคืออะไรยังไงเหรอ แต่พอมันปูออกมา อ๋อ นี่คือโลกอนาคต ในยุคที่สมมุติว่ารัฐสมมุติเกิดขึ้นว่ามันมีคณะเผด็จการที่ทำให้ประชาชนต้องตกอยู่ในใต้อำนาจ แล้วก็เอาเกมพวกนี้มาแข่งกันเพื่อสนองความบันเทิงก็ตาม เพื่อเชือดไก่ให้ลิงดูก็ตามเงี้ย เฮ้ยมันมันก็ดูน่าสนใจขึ้นมา หนังฮะใช้เวลาในการปูเรื่องเนี่ยไม่นานเลย ไม่ได้ปูเรื่องแบบซับซ้อนเลย ขึ้นเท็กซ์มาปุ้ง ในโลกเผด็จการฟาสซิสต์นู่นนี่นั่นต่างๆ แล้วก็โดดเข้าสู่หนังทันที โดยที่ศูนย์กลางของหนังครับเป็นตัวละครเอกที่ชื่อว่าเรย์ กาเลตี้ เรย์ กาเลตี้นะครับเป็นตัวละครที่รับบทโดยคูเปอร์ฮอปแมนนะครับเป็นหน้าตาก็คุ้นๆนะฮะนั่นคือพ่อของเขาคือฟิลิปซีมัวร์ฮอปแมนนักแสดงยอดฝีมือที่ได้รางวัลออสการ์แล้วก็เสียชีวิตไป ความน่าสนใจอย่างหนึ่งนะคือหนังเรื่องนี้นะฮะถูกกำกับโดยฟรานซิสลอเรนซ์ฟรานซิสลอเรนซ์ทำ The Hunger Game ตั้งแต่ภาค Catching Fire ฮะก็คือภาค สอง เป็นต้นมายาวมาเลย แน่นอนฮะเขาอยู่ในโลกของหนังตระกูล Survival Game อย่างชัดเจน แล้วเรื่องนั้นก็มีฟิลิปซีมัวร์ฮอปแมนเล่นด้วย เรื่องนี้ก็เอาลูกชายมาเล่น อันนี้คือเกร็ดสั้นๆ ทีนี้หนังเนี่ยมันเล่ายังไง หนังใช้เรย์ กาเลตี้ฮะเป็นศูนย์กลางของเรื่อง กระโดดเข้าสู่เรื่องเลยครับ ไม่มีบิวอะไรฮะ ไม่มีการ set up ไม่มีการเล่าความหลังอะไรทั้งนั้น มีการแนะนำตัวละครแต่ละตัว ให้พอเห็นอุปนิสัยต่างๆ แต่ว่าภาพรวมของการเห็นอุปนิสัยของเรื่องนี้เราจะเห็นว่าเฮ้ยแต่ละตัวมันเป็นเด็กผู้ชายกร้านโลก กวนตีน กูมาเอาชนะ กูไม่รู้หรอกว่าแม่งชีวิตนี้แม่งจะอะไรยังไง กูไม่รู้เลยซ้ำไปว่ามันจะยังไง แต่กูจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้าย แล้วกูกล้าโลก แล้วกูแบบกูไม่สนมาผูกมิตรอะกูมาเพื่อแข่งขัน กูจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้าย บางคนก็ดูน่ารักหน่อย บางคนก็ดูกล้าโลก บางคนแบบเย่อหยิ่งไม่เอาใครก็มี นี่คือสภาพแวดล้อมในฉากเปิดของ The Long Walk เมื่อเปิดเผยลักษณะเรียบร้อยแล้วเนี่ย เด็กผู้ชายเหล่านั้นก็เริ่มสู่การเดินนะไอ้ตรงนัยยะแถวๆนี้มันน่าสนใจเลยที่ว่าย้อนกลับไปสมัยที่นวนิยายเกิดขึ้นนะฮะอย่างที่บอกคือนวนิยายมันถูกสร้างขึ้นในตอนสมัยสงครามเวียดนาม ภาพลักษณ์ของเราเด็กหนุ่มพวกนี้ฮะนัยยะชัดเจนฮะ มันคือเหล่าเด็กหนุ่มผู้สมัครเข้าร่วมรบสงคราม เราจะเห็นภาพแทนเลยฮะนี่คือเด็กหนุ่มที่เข้าร่วมรบสงคราม โดยที่ไม่รู้ชะตากรรมตัวเอง แต่ว่ากล้าโลก ฉันจะไปรบแต่อย่างที่ประวัติศาสตร์ว่าไว้ครับ การมาถึงของสงครามเวียดนามก็ส่งผลต่อชีวิตเด็กหนุ่มในยุคนั้นหลายหลายคนเป็นต้นมา และหนังก็เกาะธีมนี้ไปแน่นเลยครับหนังครับใช้วิธีเดินไปคุยไปฮะสำคัญที่สุดครับหนังเรื่องนี้ดำเนินด้วยบทสนทนาระหว่างทางเนี่ยแหละฮะของสำคัญในเรื่องภาพในโลกของภาพยนตร์ ในเมื่อหนังไม่ได้ถูกปูตัวละครอะไรมาแบบที่เป็นลักษณะสำคัญมากๆ ไม่ได้บอกว่าใครเป็นใคร ระหว่างทางเนี่ยไอ้บทสนทนาที่เดินกันไปเนี่ยมันจะค่อยๆกระเทาะฮะใครคิดอะไรยังไงบ้างเริ่มจากมาเป็นคนเดียวเฮ้ยเรามาเกาะกลุ่มกันดีกว่ากลายเป็นสี่ทหารเสือกันไหมก็มีแก๊งรวมกันอ่ะเราก็จะเริ่มรู้แล้วอ่าไอ้นี่ set up คนดี ต่อมามันจะมีตัวที่เป็นตัวร้ายในเรื่องแน่ๆก็จะมีคนหนึ่งที่ชื่อเบอร์โควิช ไอ้ผมยาวดูฮิปปี้ถือกล้องแล้วก็กวนประสาทอยู่ตลอดเวลาไอ้ตัวนี้ตัวร้าย แล้วก็จะมีแบบเหล่าบรรดาคนปัจเจกอีกหลายๆคนที่ยังไม่บอกชัดว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอาทิเช่นหนุ่มน้อยที่มี feel เหมือนผมไม่แน่ใจว่าอินเดียแดงหรือเป็นแบบสไตล์ฮาวายนะหรือลาติน ประมาณนี้เขาจะมีความประมาณนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความแบบเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเหมือนเป็นคนนอก อีกคนนึงก็จะเป็นแบบโห เป็นผิวขาวแท้ๆเลย ในบรรดา set up ตัวละคร character แต่ละคนเนี่ยครับผมว่าความน่าสนใจคือความหลากหลายทางชนชาติ มันสะท้อนเรื่องความเป็นอเมริกันนะจริงๆอเมริกันมันมีความเป็นพหุชาติอยู่แล้วอะเออไอ้ตรงเนี้ยมันมีนัยยะที่ น่าสนใจในการ cast character แต่ละตัวขึ้นมา โดยที่หลักๆแล้วนะฮะเขาจะมีตัวละครเด่นก็คืออย่างเรย์ การาตี้พระเอกของเรา กับอีกคนนึงครับคือพีทพีทก็คือเดวิดจอห์นสันนะฮะนักแสดงที่ปีที่แล้วเอเรียนโรมูลัสโด่งดังมากๆ ก็จะเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าคู่หูฮะจะบอกว่าคู่จิ้นก็ได้ แต่ว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้จิ้นอะไร เป็นเรื่องมิตรภาพระหว่างทาง และผมอะสนใจตรงที่ว่าหนังเรื่องนี้มันมีวิธีการถ่ายทำที่แบบเดินไปคุยไประหว่างทางที่เราเดินไปก้าวต่อก้าวไมล์ต่อไมล์ที่หนังพยายามจะเล่าเล่าไปอะตอนแรกเรารู้สึกว่าเดินมันจะสักแค่ไหนกันเชียว แต่พอมันเริ่มบอกว่าเป็นหนังมันเริ่มขึ้นซูเปอร์ว่าไมล์ที่หนึ่งไมล์ที่สามไมล์ที่สี่แล้วมันในหัวเรามันจะเริ่ม run ละ ไมล์นี้แม่งเท่ากี่โลแล้ววะเชี่ยกูเดินมากี่โลเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราเดินไปพร้อมกับตัวละครอ่ะแล้ววิธีการถ่ายทำที่ ไม่มีการหยุดพักฮะคิดสภาพเหมือนแบบเราเราเดินตามเขาตลอดเวลาแล้วเราเอากล้องมาหันตามมัน โอ้โห มันเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยไปพร้อมกับตัวละครในทุกๆไมล์ที่มันเดินไปจริงๆแต่ว่าในช่วงเริ่มต้นของหนังเนี่ยฮะ เราก็รู้สึกว่ามันคือบทสนทนาที่มันกระเทาะ มันเริ่มเปิดเผยเริ่มสร้างมิตรภาพ อบอุ่น อบอุ่นมากโฮปมากรู้สึกว่าเด็กหนุ่มพวกนี้มันมาพร้อมความหวัง มันเป็นความหวังที่เต็มเปี่ยมมากๆดนตรีก็สกอร์เบาๆนะ สกอร์เบาๆไปสกอร์เบาๆไป ในแต่ละไมล์ที่มันเดินไปนะฮะสิ่งหนึ่งที่เขาแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งก็คือ นอกเหนือจากภาพ บรรดาเด็กหนุ่มเดินเนี่ยไม่ว่าจะ full shot บ้างครึ่งตัวบ้างเราก็จะเห็นว่าเขาก็มีการสร้างมิตรภาพสร้าง dialogue ต่อกันแต่ภาพมันก็ตัดมาว่า ในมุมที่กว้างที่สุดของหนังนะ ทัศนียภาพมันกว้างอ้างว้างมากๆพอมันตัดมาที่อ้างว้างมากๆแล้วมันไกลสุดลูกหูลูกตานี่คือวิธีการทางภาพยนตร์ทั้งสองอย่างครับการใช้ผูกกันด้วย dialogue กับการใช้ภาษาภาพว่าในดินแดนแห่งนี้ในโลกของเกม Long Walk เนี่ยมันไม่มีเส้นชัยว่ะ คุณจะเดินไปอย่างทรมานเดินไปอย่าง สมบุกสมบัน มันอาจจะไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมาไม่ได้มีสัตว์ร้ายไม่ได้มีอะไรมาจู่โจมข้างทางแต่ไอ้ปืนที่จ่ออยู่กับสภาพจิตใจที่คุณเจอ นั่นแหละอุปสรรคไปอ่านใน fact ของนักแสดงมาครับเขาบอกว่า นักแสดงเรื่องนี้ต้องเดินถึงแปดถึงสิบห้าไมล์ต่อวันเพื่อการถ่ายทำนั่นหมายความว่าเขาเดินกันจริงๆฮะเขาเดินตามทัศนียภาพของหนังจริงๆอาจจะนึกสภาพผมเป็นกองเนี้ยผมว่ามันต้องมีการ restart กันอยู่ประมาณนึง อ่ะถึงจุดนี้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มตรงนี้ใหม่เพื่อรักษา continue ทาง location เอาไว้มันจะต้องเหนื่อยยากมากๆนักแสดงเหมือน เหมือนมาเข้าค่ายเหมือนมาเข้าแคมป์ นับเก้าหนึ่งสองสามเหมือนรอดอ นับเก้านับต่อไปหนึ่งสองสามสี่ feel นี้แน่ๆเหมือนมาเข้าค่าย ชัวร์แล้วผมว่าไอ้การเป็นนักแสดงแล้วในยะหนังมันกำลังสะท้อนเรื่องสงครามอ่ะโอ้โห มันยิ่งมันยิ่งขลังเข้าไปใหญ่ และในขณะที่หนังกำลังจะดำเนินเรื่องด้วย hope เราเริ่มรู้สึกเหนื่อยตามตัวละครและ เราเริ่มรู้สึกได้ถึงความอ้างว้างแล้วหนังก็โยนอุปสรรคมาครับ ทุกครั้งที่เราเผลอฮะหนังจะต้องย้ำเตือนกับคนดูเสมอว่ามันไม่ง่ายมันยากและมันโหดฮะ แน่นอนครับหนังเรทสิบแปดบวกเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เรา hope นานสักเท่าไหร่ เราอาจจะมี hope แต่สักพักมันจะ hopeless ความหวังมันลดน้อยลง หนังนะครับซัดเลยครับว่าความจริงแล้วกติกาสุดโหดมันรออยู่ตรงหน้าแหละ กติกามัน simple ฮะมันแค่เดินแต่ว่าคุณจะต้องเจออะไรบ้างอาทิเช่นคุณเดินช้าคุณปวดฉี่ระหว่างทางเป็นอุปสรรคแล้วคุณปวดขี้ระหว่างทางเนี่ยเป็นอุปสรรคแล้วหรือแม้กระทั่งอาการตะคริวขึ้น เดินไม่ไหวเผลอปุ๊บหนังซัดเราด้วยเสียงปืนเลยครับปังปังปัง ที่สำคัญคือ disclaimer ไว้เลยครับว่าการดูหนังเรื่องนี้มีภาพที่ค่อนข้างโหดร้ายและจะจะอยู่พอสมควร แต่มันเป็นจะจะแบบที่เหมือนเราอะฮะเหมือนเราดูภาพข่าวสงครามมันจะแบบนั้นมันจะแบบนั้นเลยแล้วมันค่อนข้างโหดร้ายมันค่อนข้างโหดร้ายแล้วมันโหดร้ายแบบ realistic ครับมันโหดร้ายเลยแบบ realistic มันเผลอปุ๊บมันซัดเราทุกๆครั้งที่เรารู้สึกว่า ไม่มีอะไรหรอกเดินไปเดินไป อย่าง sequence หนึ่ง ที่อยู่ดีๆก็มีทางชันขึ้นมาทางชันน่ะคุณทางชันน่ะปกติก็แย่แล้วนี่ล้าเหนื่อยเดินข้ามคืนหยุดไม่ได้เดินทางชันจังหวะนั้นนี่คือปัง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 เป็นหนังที่หล่อเลี้ยงไปด้วยความรู้สึกสองขั้วฝั่งหนึ่งคือมิตรภาพความ hope แต่อีกฝั่งหนึ่งคือ มึงอย่าเผลอ มึงอย่าเดินมึงอย่าเผลอเดินช้ามึงตายความรู้สึกรุนแรงอย่างหนึ่งในเรื่องก็คือมันมันสะท้อนออกมาทั้งเรื่องของจิตใจที่มันค่อนข้างเหนื่อยล้าแล้วก็รวมไปถึงว่าภาพที่ ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดจริงๆอ่ะมันค่อยๆไล่ระดับมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่แบบล้มแล้วหน้าไปคูดพื้นหรือแม้กระทั่งข้อเท้าพลิกเจ็บและจริงซึ่งอันเนี้ยผมรู้สึกว่าตอนดูอะผมเจ็บแทนตัวละครได้จริงๆแต่ว่าพอตัดมาที่ตัวละครครับหนังมันถูกปูเรื่องว่าเด็กหนุ่มกล้าโลกแต่ละคนเนี่ยมันก็แบบอยากจะเอาชนะนะเริ่มจากการเป็นปัจเจกแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนมีความเป็นปัจเจกนั่นเองรวมกลุ่มกันบางคนต่อต้านสังคมบางคนเย่อหยิ่งทะนงแต่พอมันเปลือยออกมาแล้วเนี่ยจริงๆเด็กหนุ่มพวกนี้ก็คือเด็กหนุ่มที่ยังไม่ประสีประสาอะไรกับโลกใบนี้เลยด้วยซ้ำไป ทุกคนอ่อนแอฮะทุกคนรู้สึกคิดผิดทุกคนรู้สึกแปลกกับการตัดสินใจของตัวเองบางคนก็รู้สึกมันเป็นคำพูดปริศนาของหลายๆตัวละครที่เหมือนเพ้อ และเพ้อแบบเนี้ย ก็ย้อนกลับไปที่ธีมหนังว่า จริงๆมันเป็นเรื่องราวของสงคราม เด็กหนุ่มที่กระโจนเข้าสู่สงครามนะบางคนเข้ามาด้วยความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่อยากเป็น someone อยากกลับบ้านไปพร้อมรางวัล ที่จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาแต่เขาบางคนก็แบบเฮ้ยกูคิดผิดว่ะที่มาตรงนี้ หรือบางคนขอในสิ่งตั้งใจมาว่าจะมาประหัตประหารคนอื่น แต่บางคนก็บอกว่านายไม่ใช่คนแบบนั้น มันสะท้อนเรื่องราวของ เด็กหนุ่มที่กระโจนเข้าสู่สงครามเพราะเราก็จะรู้ๆกันนะว่า ภาวะที่เกิดจากสังสงครามที่แต่ละคน เจอมันคือเรื่อง พี ที เอส ดี ซึ่งระหว่างทางอ่ะมันเล่าเรื่องนี้ ชัดเหมือนกัน มันเล่าเรื่องนี้ชัดมากๆแล้วก็น่ากลัวในโลกของการที่แบบเราสมัครไปกัดหวังได้เกียรติคุณอ่ะแต่ว่า สมัครไปแล้วยิ่งสมัครไปเจอสิ่งเหล่านี้นี่คือสิ่งที่ Long Walk พยายามจะเล่าเผลอไม่ได้จริงๆฮะซัดเราด้วยสิ่งเหล่านี้ซัดเราด้วยความจริงซัดเราด้วยเรื่องสงครามผมขอย้อนกลับไปที่ตัวฟรานซิสลอเรนซ์แล้วกันฟรานซิสลอเรนซ์เป็นผู้กำกับของ The Long Walk ครับถามว่าทำอะไรมาก่อนหน้านี้ คอนสแตนตินฮะคือหนังเดบิวต์เรื่องแรกของเขาซึ่งคอนสแตนตินอะ สไตล์จัดมาก หนังเต็มไปด้วย Special Effect มากมาย แล้วก็มาทำอีกทีก็คือ The Hunger Game ก็ตั้งแต่ Catching Fire เป็นต้นมาเอาเฉพาะ Hunger Game เนี่ยฟรานซิสลอเรนซ์นะฮะถือว่าเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในตระกูลหนังสาย Survival Game อย่างชัดเจนอยู่แล้วจาก Hunger Game แต่ทีนี้กับ Long Walk เนี่ยผมว่ามันเห็นการเติบโตในการทำหนังเขาประมาณหนึ่งคือ ถ้าถอดจากคอนสแตนตินหนังเรื่องแรกของเขาที่เขามาจากสาย เอ็ม วี สายโฆษณาความ visual จัดอ่ะมันโดดเด่น ขณะเดียวกันตัดมาที่ Hunger Game มันก็จะเต็มไปด้วยกติกานะ world building ต่างๆว่าอ้าวโลกใบนี้แข่งเกมกันเพื่ออะไร แข่งเกมกันส่งบรรณาการมามาแข่งกันแล้วก็เอาชีวิตรอดกันไปมีกติกามีคนมาช่วยมีอะไรนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย Survival Game แบบ Squid Game อะแบบนั้นอะที่มันจะเต็มไปด้วยโอ้โหกฎแห่งเกมอะไรมากมายแต่ Long Walk ครับเป็น Survival Game ที่มินิมอลที่สุดละมินิมอลแบบระดับที่มีรู้อย่างเดียวคือเดินแล้วหนังอะไม่เล่าด้วยว่า world building เนี้ย แข่งเกมไปกี่ครั้งแล้วแต่ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างแล้วมีผู้ชนะอะไรยังไงโลกภายนอกเราไม่รู้เลยเรารู้แค่บนถนน และก็ผ่านคำบอกเล่าของเลแค่นั้นหรือแม้กระทั่งผ่านคำบอกเล่าของการเปลือยเปล่าของตัวละครแต่ละตัวเท่านั้น มันกลายเป็น survival game ที่มินิมอลมากๆมินิมอลจน รู้สึกได้เลยว่าเหมือนฟรานซิสลอเรนซ์ฮะถอดทุกสิ่งทุกอย่างออกทั้งหมดถอดฟอร์มถอดสไตล์ออก เหลือแค่เดิน เหลือแค่ การถ่ายทัศนียภาพที่ ผมว่าแทบจะจริงทั้งหมด เขาหลุดจากโลกของ Special Effect มาทำหนังที่มันเป็นคนธรรมดาได้ เป็นก้าวที่เติบโตของเขามากๆขณะเดียวกันเนี่ยมีคนบอกว่าเอ๊ะการไม่รู้ world building ของหนังเนี่ย มันเป็นข้อเสียเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนเราไม่ได้รู้อะไร เลยแต่ผมคิดว่าผมอาจจะต้อง discuss หรือให้ข้อเห็นแย้งนิดนึงตรงที่ว่าจริงๆแล้วหนังมันก็มี world building พอสมควรฮะตั้งแต่เปิดมาโอเคเราเข้าใจแหละว่าแบบโลกฟาสซิสต์ที่นี่มันคืออะไรมีการถ่ายทอดสดทหารมาคุมซึ่งจริงๆอ่ะมันเป็นกติกาพื้นฐานที่เรารู้ก็แค่นี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ยและที่สำคัญนะสำหรับผมนะ การที่เรารู้น้อยๆเนี่ยมันทำให้การแข่งขันครั้งนี้แม่งบ้าบอมากขึ้น มันบ้าบอตรงที่ว่า เพราะเราไม่รู้อะไรเลย เพราะเราไม่รู้เลยว่าไอ้พวกนี้มันเป็นใครขณะที่ไอ้กลุ่มเด็กหนุ่มห้าสิบคนเรารู้จักมันเกือบหมดเลยมันมันมีความเป็นมนุษย์มันเปราะบางมันอ่อนแอลงไปเรื่อยๆแต่ไอ้เหล่าทหารน่ะ แม่งเหมือนหุ่นยนต์ มันเหมือนหุ่นยนต์ที่มันแบบ กูไม่สน กูไม่รู้หรอกกูกูเห็นมึงนอนล้มกูก็จะนับเขาอยู่งั้น ถ้าเป็นกรรมการก็คือ โบกมือ ไม่ต่อยไม่ไหวแล้วไอ้นี่ไม่บางคนขาหักแขนหักโดนยิงมึงก็จะมึงก็จะนับอยู่อย่างนั้นอ่าเตือนหนึ่งนะเตือนสองเตือนสามปุ๊บมันทำให้เห็นถึงความเย็นชาของรัฐเผด็จการ มันแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกว่าเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกมันเลยอะแล้วเรายิ่งรู้น้อยอะเรายิ่งกลัว เพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วแม้กระทั่งแบบหรือแม้กระทั่งความรู้สึกของตัวละครบางคนนะฮะ เราอ่ะบางคนก็ ทำอะไรในสิ่งที่เหมือนสติหลุดไป และเรายังไม่เก็ตว่ามันหมายถึงอะไร เราก็จะงงๆเราก็จะรำคาญว่าแบบมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมึงทำไม แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะพอเราเดินไปพร้อมกับตัวละครจนถึงวินาทีสุดท้ายของหนังอ่ะ เราจะเก็ตย้อนกลับไปเก็ตมากขึ้นว่าอ๋อมันหมายถึงสิ่งนี้มันพูดถึงสิ่งนี้ หรือแม้กระทั่งอยู่ดีๆก็เล่นทีเผลอกับเราว่า มันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่แบบมึงจดจำกู ถ้าใครดูจะจำได้ว่ามันหมายถึงตัวไหนไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นปริศนาแต่ว่าถ้าถอดความได้มันก็คือภาวะในเชิงสงคราม และยิ่งสำคัญที่สุดสงครามแม่งเป็นสิ่งที่เราเหมือนจะรู้แต่เรารู้น้อยที่สุด พอเรารู้น้อยที่สุดเรากลัวมัน เราไม่เข้าใจมันยิ่งเราไม่เข้าใจมันเรายิ่งกลัวมัน และยิ่งการที่หนัง set up แต่แรกเลยครับว่าเส้นชัยแม่งไม่มี โห ไอ้วินาทีที่รู้ว่าเส้นชัยมันไม่มีนี่คือ เดินมาแต่ละไมล์แต่ละไมล์เนี่ย จนกระทั่งถึงวัน ที่มันท้ายๆของหนัง เฮียเมื่อไหร่จะจบ เมื่อไหร่จะจบหมายถึงว่าถ้าเราเป็นตัวละครที่การเดินครั้งนี้เมื่อไหร่จะจบและไอ้ไอ้ไอ้ถ้าคนเหลือไอ้คนเป็นคนสุดท้ายแม่งเกิดเป็น ใครที่กูรักสักคนนะไอ้เชี่ยวินาทีนั้นกูจะตัดสินใจยังไงวะ หรือแม้กระทั่งการที่หนัง บอกว่าเราอะควบคุม อะไรไม่ได้หรอก ความปรารถนาสุดท้ายที่เราจะชนะมันอะ เราก็ควบคุมอะไรไม่ได้เว้ย หรือกระทั่งแม้บอกว่าชนะแล้วยังไงต่อ ซึ่งมันน่ากลัวกว่า Hunger Game ที่เรารู้ว่า อ๋อชนะแล้ว ประเทศเปลี่ยนแปลง ชีวิตกูดีขึ้นนี่ก็ไม่รู้ Long Walk ไม่รู้อะไรเลยฮะมันคือ ค้อนที่ทุบหัว ระหว่างทางที่เราร้องเพลงปลุกใจอย่างมีความหวังมาตลอดโดยรวมฮะ The Long Walk ก็เลยเป็นหนังที่สั่นคลอนความรู้สึกของผมมากๆแล้วก็เป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่อง coming of age การเติบโตการข้ามผ่านช่วงวัยแต่เป็นการข้ามผ่านช่วงวัยในภาวะ สงคราม มันเป็นการข้ามผ่านช่วงวัยที่มันเจ็บปวดไปพร้อมๆกับตัวละคร มันเป็นการข้ามผ่านช่วงวัยที่ทำให้เรารู้สึกถึง ความหม่น ความหมอง ของสังคมแล้วมันทำให้เราเกิดมี เกิดน้ำตา จริงๆในช่วงเวลาที่หนังพยายามจะมอบความรู้สึกว่าโลกใบนี้มึงต้องสู้ ทั้งทั้งที่กูก็ไม่รู้หรอกว่ากูต้องสู้กับอะไรบทสรุปของหนังฮะ ถ้าใครคุ้นเคยงานแบบสตีเฟนคิง คุณจะรู้ว่าโลกใบนี้มันไม่ได้สวยงามฮะ แต่มันยังมีความหวังอยู่เสมอนี่คือ part ของการรีวิวครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงนัยยะต่างๆจะมา spoil กันเล็กน้อยแล้วกันว่ามองเห็น นัยยะอะไรที่เกี่ยวกับ The Long Walk นะฮะ ผมคิดว่าอย่างที่รู้กันฮะว่าอย่างที่พูดไปแล้วแหละว่า นัยยะทางสงครามวัยรุ่นการเติบโตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ใน The Long Walk ทีนี้ ผมเป็นคำถามใหญ่ๆเลยฮะว่า ในเมื่อวรรณกรรมเรื่องนี้มันสะท้อนเรื่องราวของสงครามเวียดนามแล้วพอในยุคนี้ แน่นอนครับเวลาคนทำหนังเนี่ยมันจะต้องสะท้อนภาพอะไรที่มันอยู่ในสังคมตอนนี้ ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากเพราะว่าจริงๆแล้วเรายังมีเรื่องของสงครามอยู่มันอาจจะไม่ใช่สงครามเชิงที่อเมริกาไปเจอกับอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเราทาบกับทั่วโลกหรือแม้กระทั่งบ้านเราเอง เราก็จะมีเย้ยวเย้ยวเย้ยวอยากไปรบอยากไปรบนู่นนี่นั่นต่างๆแต่เราเข้าใจความหมายของมันจริงๆไหมหรือเราไปเผชิญหน้ากับมันจริงๆไหมถึงตัวผมผมเองผมกลัวสงครามมาก ผมไม่ชอบการข่าวสงครามอะไรเลยผมไม่ได้รู้สึกว่าผมถูกปลุกใจกับอะไรเลยผมจึงเข้าใจตัวละครใน Long Walk มากๆว่าพวกเองนี่มัน เป็นเด็กที่ยังไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆการคัดตัวเด็กหนุ่มนะฮะไปสู่ความตายเนี่ยในเรื่องนี้มันดูเป็น standard ที่ทำให้สังคมดูเป็นเรื่องปกติมากๆแล้วก็การถ่ายทอดสด การมี คนมาเชียร์แม้กระทั่งตัวพระเอกเนี่ยมีคนมาเชียร์ มันแปลกๆอ่ะตอนดูมันรู้สึกแปลกๆว่า ทำไมเราต้องเชียร์อ่ะคนกำลังจะไปตายวะมันค่อนข้าง สะท้อนเรื่องราวของที่มันเกิดขึ้นว่าในขณะที่อีกฝั่งนึงในฝั่งที่อยู่ติดประชิดหน้าด่าน เขาไม่ได้ต้องการสงครามอะแต่คนที่อยู่ห่างออกไปที่ไม่ได้มีผลโดยเฉพาะตอนท้ายเรื่องสุดเนี่ยที่เราเห็นว่ามันจะมีกลุ่มคนที่แบบเฮ้ยกูอยากมาดูอ่ะ กูอยากมาดู อยากมาดูอะไรไม่ได้อยากดูคนชนะเว้ยอยากดูนายพลยิงหัวคนที่แข่งด้วยคนสุดท้าย มันพูดนัยยะหลายอย่างว่าโอ้โหไอ้นายพลเนี่ยนะ The Major เนี่ยนะมาร์คแฮมิลเนี่ยนะลุคสกายวอล์กเกอร์ผมเนี่ยนะ โอ้โหมันคงแบบ popular น่าดูมันคงสร้างฐานเสียงสร้างความหวาดกลัวในสังคมไว้ค่อนข้างน่าสนใจ และน่าดุน่ากลัวเหมือนกันแล้วก็ ใดๆก็ตามฮะ กติกาเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าสังคมไม่ได้ยินยอมพร้อมใจ นี่คือชุมชนร่วมมือกัน ยอม หาเด็ก เด็กเอาไปเซ่นสรวงบูชายัญสักคนหนึ่ง มันเป็นอำนาจนิยมที่แบบยินยอมกันในเชิงพฤติกรรมอ๋อตายสักคนหนึ่งไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวปีหนึ่งตายหนึ่งคน ไม่ใช่ดิปีหนึ่งตายสี่สิบเก้าคน และสังคมสงบสุข มันคือ Hunger Game นั่นแหละ เอามาเซ่นเอามาเชือดไก่ให้ลิงดูหรือแม้กระทั่งการเดินนะฮะการเดินในทุกย่างก้าวผมก็เหมือนกับเหมือนที่บอกไปแล้วล่ะว่าการเดินในทุกย่างก้าวมันกระเทาะเปลือกเด็กหนุ่มพวกนี้มาแล้วก็ ผมอะสนใจตัวละครตัวละครหนึ่ง เป็นพิเศษคืออย่างเบอร์โควิช เบอร์โควิชคือไอ้หนุ่มผมยาวที่มันจะกวนๆอยู่ตลอดถือกล้องถ่ายรูปไอ้ตัวเนี้ยเรารู้เลยแม่งตัวร้าย โดยสูตรของหนังโซนเนี้ยนะมันคือการที่แบบมาบิ้วมาปั่น แล้วมันก็ปั่นสำเร็จด้วยในตอนท้ายคือมันปั่นจนคนหนึ่งแม่งน็อตหลุดแล้วก็ตายแล้วตอนท้ายที่มันแบบพยายามจะแบบเฮ้ยมึงกูอยากในอยู่ในกลุ่มกูขอโทษแต่กูอยากอยู่ในกลุ่ม แต่มันก็มีภาวะแบบ ผมคิดว่านั่นคือการสะท้อนเรื่อง พี ที เอส ดี แบบสมชัดเจนมากคือการที่มึงถึงหัวตัวเองว่าแบบเชี่ยกูทำอะไรลงไปกูฆ่าเพื่อนกูกูฆ่าคนในร่วมทางเชี่ยไม่ไหวแล้วแล้วมันก็จัดการเอามีดแทงคอตัวเองจัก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 แล้วบอกว่าจดจำกูไว้ซึ่งตรงกับสิ่ง ตรงกับสิ่งหนึ่งที่ไม่มักจะเกิดขึ้นในสงครามนะคือเราจะมักจะจำภาพโหดร้าย เราจะไม่จดจำว่าเรารอดชีวิตยังไงเราจะจดจำสิ่งที่โหดร้ายเหมือนคล้ายๆ Saving Private Ryan แหละ เราจะจำจดจำความโหดร้ายอ่ะแต่แบบ ถ้าเป็นผู้กองทอมแฮงก์ก็จะบอกเราว่ามีชีวิตให้ดีนะ ซึ่งจริงๆแล้วทหารที่มันผ่านศึกมาแบบนั้นอ่ะมันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือทำไมกูต้องรอด กูต้องตายตรงนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปรีวิวในวันนี้ครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับหนังติดมันได้นะครับหนังมัน Quick Review หรือจะเป็นคลิปในช่องอื่นๆก็ตามเนี่ย รอทุกคนมาสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับก่อนสัญญาว่าจะพัฒนาการทำคลิปแล้วก็ลงคลิปอย่างสม่ำเสมอต่อๆไปวันนี้แอดบอลลาไปก่อนสวัสดีครับ